สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะพี่แรมจะพาเพื่อนๆมาปลูกออดิบค่ะ ออดิบหรือที่บ้านพี่แรมจะเรียกว่าต้นคูณค่ะ อันนี้จะเป็นพืชตระกูลบอนค่ะ กินได้ไม่คันค่ะ อันนี้เราปลูกไว้หลังบ้านนะคะ เราจะย้ายจากหลังบ้านไปไว้หน้าบ้านค่ะ เพราะว่าที่หลังบ้านนี้นะคะ เริ่มรกแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออดิบขึ้นเยอะมากค่ะ เราจะใช้เสียมในการขุดค่ะ ออดิบเนี่ยค่ะ เป็นพืชตระกูลบอนนะคะ ที่บ้านพี่แรมเนี่ยจะมีออดิบที่เป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ ส่วนมากนะคะเราจะปลูกไว้เป็นผักค่ะ ไว้กินกับส้มตำนี่อร่อยมากเลยค่ะ เราก็จะขุดไปเป็นกอเป็นกอค่ะ หัวหนึ่งนะคะเขาจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่เท่าฝ่ามือค่ะ แล้วลูกของเขาเนี่ยกำลังเล็กๆนะคะ นี่ค่ะพี่แรมก็จะขุดเอาทั้งต้นลูกแล้วก็ต้นแม่ไปปลูกค่ะ ต้นออดิบจะเป็นพืชที่ชอบน้ำค่ะ พี่แรมก็จะปลูกไว้ข้างๆบริเวณที่มีน้ำไหลค่ะ เขาจะชอบน้ำค่ะ แล้วก็จะเกิดได้ดีในที่บริเวณชุ่มๆค่ะ แล้วเราก็ได้ต้นออดิบมาประมาณ ห้าถึงหก ต้นค่ะ เราก็จะขุดเอาทั้งหัวเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวของต้นออดิบค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พี่แรมก็จะรื้อเอาต้นไม้ออกนะคะ แล้วก็จะเอาต้นออดิบมาไว้แทนค่ะ เราก็จะปลูกต้นออดิบห่างๆกันค่ะ ก็จะห่างกันประมาณสัก ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อที่ต้นออดิบนี้นะคะ เขาจะได้เกิดต้นลูกขึ้นมาอีกค่ะ ต้นออดิบหรือว่าต้นคูณนะคะ เป็นพืชที่ปลูกไม่ยากค่ะ แล้วก็ชอบน้ำมากๆค่ะ ก็จะเป็นพืชตระกูลบอนชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถกินได้ไม่คันค่ะ อันนี้กินกับส้มตำนี่โอ้อร่อยมากเลยค่ะ เราก็จะวางออดิบไว้นะคะ เป็นจุดเป็นจุดนะคะ ห่างกันจุดละประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เสียมนะคะ ในการขุดดินค่ะ แล้วก็จะเอาดินนั้นมาถมต้นออดิบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่ต้นออดิบนะคะ เขาจะได้ขยายรากค่ะ แล้วก็จะได้เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ ตักใส่บัวค่ะ แล้วก็มาลดใบของต้นออดิบนะคะ ล้างใบให้สะอาดค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้เราปลูกเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เช่นกันค่ะ ออดิบนี้ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนี้ก็สวยงามเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้ามีออดิบนะคะ เพื่อนๆก็นำมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ รับรองว่าสวยไม่แพ้บอนชนิดอื่นๆเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สภาพที่เรานำมาปลูกนะคะ ก็สดชื่นค่ะ ใบก็สวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขียวสวยเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาตลอดค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ